น้องการเขา
น่ะเพิ่นเองก็
เอากล้องมาถ่ายกล้องมาถ่าย
เน่
เอาเจ๊มาทางไหนเจ๊มาทางไหน
ไม่นางคือ
เอ้ย
นางน้ำกัน
เมื่อนั้นถ้าพอกันใช่ไหมอ๋อน้องสองห้อง
อันนอนตูม
เป็นเอิญหาน่ะโรคนี้ก่อนเนาะเพิ่นเมื่อ
เอามาหันน้องมานี่น้อง
มันสูดเนี่ยมันสูด
มาเสียเอิญอยู่
เรียนไปว่าเอิญอยู่เขาไปบุญบับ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 
โอเค
งามเลยทางไทยนั่น
พี่ขันว่ามีแม่กับเป็นผู้แทน
แม่
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
เออ
ไปทุกงานเลยเนาะ
โอ้ยต่อไปก็เอาอีกคือเก่าอันดา
ขอบคุณค่ะ
ถามเราเนี่ยมือไรฝนเทียมสิมา
ฝนเทียมมาแล้วค่ะ แต่ว่ามันตก2 เมตรเพราะว่าก่อนเมฆมันหน่อย เดี๋ยวเสียเข้ามาตกให้ใหม่เด้อ
ที่เหือ
เย็นเย็นบ่จ้าแม่เย็นบ่
เย็นจะมันเย็นหน่อยจะครบกัดบ่แห้งบ่มีแห้ง ซอผัดไห้ซะมันมีแห้ง
นี่แหละเขาว่า
บ่หวานของกิน
นี่แหละเขาว่าผู้เฒ่าเกิดก่อน มันย่องใส่
แม่นบ่ได้ย่องไม่ดูบ่ได้ย่อง